สวัสดีค่ะ พ้อคุณยายแดงอีกแล้ว มื้อนี้คุณยายแดงสิพาไปแกงหน่อไม้ค่ะ พาไปแกงหน่อไม้อยู่วัดพี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่ยานาง ใส่ผักสะแงงแซ่บๆ ไปแกงกับคุณยายแดงเนาะ สิแซ่บหรือบ่แซ่บไปลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ไปแกงนำคุณยายแดงลองเบิ่ง อันนี้ต้มหน่อไม้พี่น้อง คุณยายแดงต้มเอง ปั่นยานางเอง ต้มให้มันจืดซะก่อนพี่น้อง มันจั่งแซ่บ เดี๋ยวต้มแล้วแล้ว คุณยายแดงสิพาแกงเด้อ มาเบิ่งกับคุณยายแดงเด้อจ้า ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน ตอนนี้คุณยายแดงกำลังปั่นยานางอยู่ ยายแดงต้องปั่นเองถึงจะอร่อย ตอนนี้คุณยายแดงเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเครื่องคุณยายแดงเนาะนี่ มีเห็ด มีปลาดุก มีหมากผักหวานนา มีข้าวแช่ ข้าวเหนียวแช่ หรือว่าข้าวหมากข้าวเบืออะไรพี่น้อง ขาวๆ อันนี้ค่ะ พริกหลอเด้อพี่น้องเอ้ย พริกแดงนี่เอาไว้ตำ อันนี้เป็นน้ำยานางถ้วยบักใหญ่อันนี้ค่ะ พี่ของแซ่บอยู่พี่ พี่น้อง ปลาแดกไปแล้ว ปลาแดกกลิ่นต้วงๆ พี่แล้วพี่ ใส่แกงหน่อไม้ซะละมันนัวเด้อ อันนี้หมากอื้อ อันนี้หมากบวบ ขาดไม่ได้คือผักสะแงงนา โอ้ คุณยาย เราไปหาผักสะแงงนามาป้อนให้คุณยายแดง คุณยายนี เอาผักสะแงงนานี่ยายแดงเอ้ย ลาวว่า เอามาแกงใส่หน่อไม้นี่ลาวว่า คักแล้วคุณยายแดงสิแกงคักๆ เบิ่งมันนี่แซ่บๆ เบิ่ง มาแกงกับคุณยายแดงเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งคุณยายแดงแกงหน่อไม้ สิเป็นตาแซ่บตานัวอยู่บ่ มา มา มาแกงนำกันพี่น้อง ตอนนี้คุณยายแดงกำลังตำข้าวเบืออยู่ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่หมากเผ็ดบ่หลายปานใด เดี๋ยวมันสิเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คุณยายแดงสิใส่หมากเผ็ดที่ตำมาเรียบร้อยแล้วจ้า ตำแล้วคุณยายแดงก็เอาน้ำยานางกอยใส่กัน มันจั่งละลายง่าย ถอกใส่เลยจ้า ตอนนี้คุณยายแดงสิใส่ปลาแดกแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ปลาร้ามันจั่งแซ่บ ปลาร้าก็กลิ่นหอมๆ ปลาร้าก็ได้ ปลาร้านัวพี่น้อง ปลาร้าออกจากไหใหม่ๆ แต่ปลาร้าต้องกรอง เดี๋ยวก้างมันสิลง มื้อนี้เฮ็ดกินหลายคน สินองแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาลงไปค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกพี่น้อง ใส่หมากบวบลงไป ใส่เม็ดถั่วนา ใส่ผักขะแยงนาลงไป เป็นอันว่าเสร็จ แซ่บอร่อย อร่อยดีบัดนี้ เป็นจั่งใดพี่น้อง แกงหน่อไม้คุณยายแดง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ อายทวนทวนอยู่ อาหารเพลเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มีหลายอย่าง มีทั้งแกงหน่อไม้ มีทั้งกุ้งทอด ย่างหมู ตำบักหุ่ง พร้อมที่จะยกแล้ว อาหารเพลคุณยายแดง แกงหน่อไม้ก็ได้มาใส่เพลพร้อม ย่างหมูก็ได้มาใส่เพลพร้อม ชุดข้าวก็พร้อมแล้ว อ้าว พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อ พี่น้องเด้อ คุณยายแดงสิยกไปพระฉันแล้วได้บัดนี้ พระเพลได้บัดนี้ค่ะ อ้าว มาสาธุนำกันเด้อ สาธุ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ สาธุ สาธุ